สวัสดี เจอกันอีกหนึ่งคลิป นี่จะพาให้ดูดอกไม้ เห็นไหมดอกม่วงม่วงชมพูชมพู ก็แดดร้อนนิดนึง กำลังเดินไปเรื่อยๆ ออยมาพูด Socialcam เร็ว อย่าเพิ่งกดหยุดนะถ่ายไปก่อนอ่ะถือ พูดไปด้วยอยู่ที่ไหน
สวัสดีโซเชียลแซวันนี้เราอยู่กับ
อยู่จังหวัดอะไร เอาถือกล้องตรงๆ เออ
อยู่จังหวัด
เราก็ถ่ายเห็นออย
นครราชสีมา
ไม่ใช่ จังหวัดชัยภูมิ
อันนี้คือพี่นุกอันนี้คือแม่อุ้มอันนี้คือพ่อมาม
ยืนเอามือข้าวต้นไม้ ข้าวแดงนะครับ
อันนี้คือเยมัด
บ๊ายบาย
อย่าเพิ่งกดหยุดออยบอกว่าเพื่อนเราอยู่ที่ไหนเรามาทำอะไรกัน
วันนี้
ออยก็ถ่ายเห็นหน้าออยดิ
เราอยู่ที่
จังหวัดชัยภูมิ
จังหวัดชัยภูมิ
ทุ่งดอกกระเจียว
ทุ่งดอกกระเจียว วันนี้เรา มาดูดอกของมันนี่ดอก
เหนื่อยไหมออยเหนื่อยไหม
เหนื่อย เหนื่อยมาก
ใช่มาก
ตรงนั้นออย เหนื่อยเหนื่อย ขับรถ
ออยเอาเพลงอยู่ต่อเลยได้ไหมฟังหน่อย
อยู่ตาได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปแล้วก็เริ่มหัวใจฉันอยู่กับเธอมาตั้งตอนนี้ เธอได้ยินคำว่ารัก เธอคนบนฟ้าคงรู้ดี
นี่ไงดอกมัน มีออยเอาโทรศัพท์มาก่อน
วันนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอแค่นี้แหละจบบ๊ายบาย
น้องออยก็ลาไปแล้ว แล้วก็ใช่ เห็นนะ
ให้ดูดอกแล้ว
ถึงไหนแล้วน่ะ
นี่ก็คือสร้อยฟ้า
เวลากินรถตรง
ไปแล้วบ๊ายบาย